สวัสดีครับ หนองคายดินด่วน สวัสดีครับ พามาเบิ่งท่ายากครับ คนขับมื้อนี้ หงไฟหงครับนี่ เล่นท่ายากแล้ว เบิ่งครับ เบิ่ง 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 เบิ่งลาวเฮ็ด เหยียบ โอ้ ตาย ตายพี่น้อง ขุดลงท่อครับนี่ ใส่ท่อให้ลูกค้า ขุดลึก 2 เมตรปลายพุ่นครับนี่ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งด้านบนครับ โอ้ บริเวณ ทำการขุดคลองใส่ไก่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้มาขุดสะดือน้ำครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งท่อนี่ครับ ใส่ท่อตัวนี้ครับนี่ เอาท่อตัวนี้ลง อู้ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้เงินเขา หน้าฝนอีกซ้ำ ลำบากครับ เลือกบ่ได้ครับ งานหยังก็ต้องรับไปก่อน นี่ครับ คลองของอาจารย์หงได้ขุดไว้ คลองใส่ไก่เชื่อม สาบัวหลวงกับสาเก็บน้ำ เพิ่นบอกว่าอยากพายเรือเข้าไปนี่ครับ ตามคลองเข้าไปอีกบ่อหนึ่งครับ ครับ บริเวณรอบๆ บ้านนี่ครับ ที่แรกเพิ่นว่ามันจะขุดนี่แหละครับ มันมีน้ำก็เลยล้มเลิก ก็เลยให้ขุดแต่คลองใส่ไก่ 3-4 เซน 3 เซน แล้วก็ใส่สะดือน้ำ แล้วก็เป็นว่าเป็นอันเสร็จงานครับ อาจารย์หงบอกว่ามื้อนี้จะขุดให้แล้ว แล้วบ่ ใส่ท่อให้มันแล้วว่าซั่น ก็จะใส่ท่อให้มันเสร็จ เป็นการเหมาช่วงแรกครับ อีกช่วงแรก คือขุดคลองใส่ไก่กับใส่สะดือน้ำเนี่ยครับ ก็คือจบกัน คืองานช่วงแรกครับ เสี่ยหงว่าจะ จารย์หงว่าจะให้มันเสร็จมื้อนี้ครับ เหมาให้มันเสร็จกันมื้อนี้ เพิ่นว่า กว่าจะขุดได้ครับ มันบ่เป็นเรื่องง่ายๆครับ คูนี่ก็บ่คูน้อยครับ คูง่ายครับ ขุดลึกอีกต่างหาก อาจารย์หงกำลังแบบหาเหลี่ยมขุดครับ ขุดคือแบบว่าให้เจาะใต้ดินที่ตรงที่จะเอาท่อลงนะครับ เพื่อมันเป็นการบ่ต้องว่าได้ขุดหลายรอบ ถ้าจะเอาดินออกหลายกว่านั้นก็คือมันจะเป็นงานแบบใช้เวลาโดนครับ ก็เลยต้องหาวิธีแบบเจาะให้แต่เปิดแต่หม่องที่จะใส่ท่อเนี่ยครับ แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันแล้วครับ ก็แล้วแต่พื้นที่อีก แต่ว่าอาจารย์หงว่าเลือกเอาวิธีเนี่ยครับ คือแบบเปิดป่าออกหน่อยนึงแล้วก็ยืนล่วงเลย ถ้าจะล่วงดินขึ้นมากองหลายก็จะได้โกยถมหลายครับ ปัญหามันอยู่ที่ต้องขุดท่อเก่าออกพร้อมครับ ก็เลยต้องได้ค้ำหาท่อเก่าซะก่อน ลึกก็ต้องได้ขุดครับ เอาตามท่อเก่า ต้องเอาท่อเก่าออกครับ เดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกเรื่อยๆครับ ก็เลยต้องขุดท่อเก่าออก เพื่อจะเอาท่อใหม่ลง จัดให้ตามความต้องการครับ นี่ครับ จารย์หงกำลังหาวิธีอยู่ กำลังเกาดินครับ ค่อยๆ เกาดิน ย่านดินพังครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จลงท่อแล้วก็คือจบครับ เคลียร์เงินงานแรกครับ นู่นครับ งานต่อไปครับ นู่นครับ ป่าครับ 4-5 ไร่ครับ ประมาณ โดยประมาณครับ เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วค่อยวัดกันครับ เพราะว่าเหมากันเป็นไร่ ล้มต้นไม้ครับ เคลียร์ลิง ล้มต้นไม้ เก็บต้นประดู่ เก็บต้นที่มันเป็นไม้เนื้อแข็งไว้ เดี๋ยวก็จัดการมื้ออื่นครับ มันบอกว่าคิดราคาเป็นไร่เลย มันจะได้แฟร์ๆ กันกับคนจ้างกับคนรถครับ เอาวัดเอาตามหน้างานเลยครับ เฮ็ดได้ส่ำใดก็วัดเอา เหมากันเป็นไร่เลย จะได้แบบสบายใจ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของมันบ่ได้อยู่นี่ครับ เจ้าของมันอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นโทรสั่งงานทางไลน์ครับ เฮ็ดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่ง เฮ็ดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่ง ฝากติดตามครับ หนองคายดินด่วน มีผลงานอีหยังก็จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ หน้างานแต่ละงานมันบ่คือกันครับ เบิ่งแล้วก็แชร์ประสบการณ์ร่วมกันครับ มีประโยชน์มีสาระแน่ก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับ มีประโยชน์แน่บ่มีประโยชน์แน่ก็ซอยๆ กันเบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วไปบอกต่อๆ กันครับว่า โอ้ แมคโครมันจ้างแต่ละเทื่อนี่มันต้องใช้เงินหลาย นี่แหละครับ สาเหตุที่ว่าเป็นหยังก็ต้องใช้เงินหลายครับ ลงทุนสูงครับ กว่าจะมาจกได้ต้องใส่รถมานู่นนี่นั่น โอ้ หลายอย่างครับ ค่าใช้จ่ายหลาย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพครับ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ